ดาวมฤตยูโคจรเข้ามาใกล้โลก เร็วเข้า เรามีเวลาเหลือน้อยเต็มที่ เสียงไซเรนดังกระหึ่มทั่วฐานทัพ อากาศยานลำหนึ่งทะยานขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็ว นักบินหญิงเหลียวมองหน้าจอควบคุมด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ศูนย์บัญชาการนี่คือ Eagle One ขอรายงานสถานการณ์ เสียงตอบกลับดังมาจากวิทยุ Eagle One ยืนยันเป้าหมาย ดาวมฤตยูกำลังเข้าใกล้พิกัดเมืองหลวง เร่งความเร็วสูงสุด สกัดกั้นทันที รับทราบ นักบินหญิงเร่งเครื่องเต็มกำลัง อากาศยานพุ่งทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียง มุ่งหน้าสู่เป้าหมาย ฉากการต่อสู้สุดระทึกเริ่มขึ้น ดาวมฤตยูขนาดมหึมาลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า อากาศยาน Eagle One ปล่อยขีปนาวุธเข้าใส่ แต่ดาวมฤตยูไม่สะทกสะท้าน ไม่เป็นผลมันมีสนามพลังป้องกัน นักบินหิงอุทาน ใช้ อี เอ็ม พี ทำลายสนามพลัง เสียงจากศูนย์บัญชาการดังขึ้น นักบินหิงปรับระบบอาวุธ ยิง อี เอ็ม พี เข้าใส่ดาวมฤตยู สนามพลังเริ่มสั่นคลอนสำเร็จตอนนี้แหละ ยิงขีปนาวุธทำลาย ขีปนาวุธพุ่งเข้าปะทะดาวมฤตยู เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ แสงสว่างวาบไปทั่วท้องฟ้า ดาวมฤตยูแตกสลายกลายเป็นเศษซาก Eagle One รายงานผล เป้าหมายถูกทำลาย นักบินขิงรายงานด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ Eagle One ขอบคุณสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ คุณคือฮีโร่ เสียงจากศูนย์บัญชาการดังก้อง ภารกิจเสร็จสิ้น โลกปลอดภัยแล้ว แต่การต่อสู้ครั้งใหม่อาจกำลังรออยู่ข้างหน้า